จากคำว่าโลกร้อนตอนนี้กลายมาเป็นโลกเดือด คือปัญหาที่ไทยและทั่วโลกกำลังพยายามนะคะที่จะรับมือกันอย่างต่อเนื่อง เป็นที่ทราบกันดีว่าตั้งแต่วันที่ หนึ่ง ธันวาคมที่ผ่านมาองค์การอุตุนิยมวิทยาโลกหรือ ดับเบิลยู เอ็ม โอ นะคะได้มีการประกาศผ่านเวทีคอปนะคะ ยี่สิบแปด ว่าปีนี้จะเป็นอุณหภูมิโลกที่สูงที่สุดทุบสถิติร้อนขึ้น หนึ่งจุดสี่ องศาเซลเซียสค่ะ โดยอุตุนิยมวิทยาโลกเตือนว่าอุณหภูมิเฉลี่ยในช่วง สิบ เดือนแรกของปีนี้สูงขึ้น หนึ่งจุดสี่ องศาเซลเซียสจากยุคก่อนปฏิวัติอุตสาหกรรม หรืออีกเพียง ศูนย์จุดหนึ่ง องศาเซลเซียส ก็จะเท่ากับเป้าหมายในข้อตกลงปารีสที่จะพยายามควบคุมการเพิ่มขึ้นของอุณหภูมิเฉลี่ยโลกไม่ให้เกิน หนึ่งจุดห้า องศาเซลเซียสจากการประชุมขอบตามอนุสัญญาสหประชาชาติว่าด้วยการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศค่ะ จะมีผู้นำโลกเกือบ สองร้อย ประเทศเข้าร่วม เพื่อประสานงานด้านการดำเนินการด้านสภาพภูมิอากาศโลก โดยมุ่งเน้นไปที่การติดตามเร่งรัดและมุ่งหน้าสู่การใช้แหล่งพลังงานสะอาด และลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกให้ได้ก่อนปี สองพันสามสิบ นะคะ เพื่อจำกัดภาวะโลกร้อนให้อยู่ที่ หนึ่งจุดห้า องศาเซลเซียสค่ะ ขณะที่ปีนี้เองนะคะได้มีการจัดเวทีขึ้นที่ ยู เอ อี นะคะตั้งแต่วันที่ สามสิบ พฤศจิกายนที่ผ่านมา ซึ่งต่อเนื่องไปจนถึงวันที่ สิบสอง ธันวาคมนี้ ประเด็นสำคัญครั้งนี้ก็คือการเร่งดำเนินการเปลี่ยนไปสู่แหล่งพลังงานสะอาด เพื่อลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกก่อนปี สองพันห้าร้อยเก้าสิบสาม ค่ะ เปลี่ยนโฉมการเงินสำหรับการดำเนินการสภาพภูมิอากาศ ให้ประเทศที่ยากจน และดำเนินการในข้อตกลงใหม่สำหรับประเทศกำลังพัฒนา เพื่อมุ่งไปสู่ผลกระทบต่อธรรมชาติและผู้คนให้น้อยที่สุด สำหรับบทบาทของไทยในเวทีขอบ ยี่สิบแปด นี้ ปีนี้นายกรัฐมนตรีนะคะ มอบหมายให้พลตำรวจเอกพัชรวาทวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมเป็นตัวแทนไปร่วมประชุมค่ะ เพื่อแสดงความมุ่งมั่นของไทยที่จะขับเคลื่อนนโยบายการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศในระดับโลก ระดับประเทศ ระดับจังหวัด และระดับพื้นที่ ซึ่งก่อนหน้านี้นะคะ รัฐบาลพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ก็ได้เคยประกาศในเวทีขอบตั้งเป้าจะลดก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ลดลง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสาม เพื่อมุ่งสู่ความเป็นกลางทางคาร์บอนในปี สองพันห้าร้อยเก้าสิบสามและเป้าหมายการปล่อยก๊าซเรือนกระจกสุทธิเป็นศูนย์ในปี สองพันหกร้อยแปด ค่ะ ท่ามกลางข้อสังเกตว่าเป็นเป้าหมายที่ค่อนข้างไกล และหลายนโยบายยังอาจสวนทางกับสิ่งที่เป็นอยู่ค่ะ ก็ต้องดูกันต่อไปนะคะว่าแนวโน้มการปรับตัวของประเทศไทยจะมีนโยบายและแนวทางลงลึกมากแค่ไหน เพราะตอนนี้ปัญหาภัยพิบัตินะคะ มันห้ามไม่ได้แล้ว แต่สิ่งที่จะทำได้ก็คือการปรับตัวเท่านั้นเองค่ะ
ค่ะ
ครับ
ค่ะ ขอบคุณคุณนิตยาค่ะ
ขอบคุณนะครับ
ค่ะ